ตอบคอมเมนต์น้องๆครับผม อืม อะไรวะ อะไรเฮ้อวะ อะไรเฮ้อเฮ้อ โอ้ สวัสดีจ้า โอเค เราจะมาตอบคำถามน้องๆกันนิดนึงนะครับ น้องท่านนี้นะครับ ขอพิชิตมาโคตรนานแล้วนะ อืม จริงๆก็มีคนขอนานกว่านี้ <laughs> แต่ว่า เออ มันพอดีม็อดนี้พี่จิ๊บเห็นแล้วพี่จิ๊บอยากเล่นพอดีเลยนะครับ ม็อดนี้ชื่อว่า เอ่อ อะไรวะ มันจะเรียกว่าอะไร สฟันเหรอ ส ปัง Spfundi Spfundi ไง เขาบอกว่า
ขอ Spfundi หน่อยทำน่ารักมาก
เออ น้องที่ชื่อว่า เอ่อ Sad Forest Studio เก้าหนึ่งเก้าสอง ครับ ขอส Spfundi ใช่ไหม อ๋อ น่าจะมันน่ารักมากใช่ไหม โอเค เอาละ อ่า ม็อดนี้เราเห็นแล้วนะครับ และเราก็ตั้งใจว่าจะทำเพราะว่าน้องๆน่ารัก แล้วก็เพลงก็สนุกด้วยนะครับ เดี๋ยวเราลองไปดูกันดีกว่าครับกับ Spfundi โอเค ไปดูกันเลยครับ โอเคครับ ม็อด Spfundi เนี่ยก็มีการอัปเดตพอดีเลยนะครับ ซึ่ง การอัปเดตเนี่ยเพิ่งเกิดประมาณเมื่อ สี่ ชั่วโมงที่แล้วนะ เพราะฉะนั้นพี่จิ๊บก็จะขอทำม็อด Spfundi นะครับ เวอร์ชั่น ศูนย์จุดหก เดี๋ยวเราลองมาดูกันดีกว่าครับว่าหลังจากที่น้องเขาได้อัปเดตแล้วเนี่ย ม็อดนี้จะเป็นยังไงครับ โอเคครับ ต้องขอบอกไว้ก่อนนะว่าม็อดเนี้ยจริงๆแล้วเนี่ยตัวละครกับเสียงเพลงนี้ค่อนข้างจะน่ารักอยู่แล้วนะครับ เดี๋ยวเราลองไปไล่กันดูนะ เป็นแบบ beat effect melody แล้วก็ voice นะครับ เริ่มไปจากโคเลมก่อนแล้วกันนะ อ่ะ beat โอเค ตัวละครก็จะแบบ น่ารักประมาณนี้นะครับ เป็น character ที่ ค่อนข้างจะดูเป็นเอกลักษณ์พอสมควรเลยนะ นะ ก็วาดง่ายๆครับ ดูฮะ โอเค ตัวถัดไป Ready สิ อ่ะ Ready ก็ ดูคล้ายๆจะเป็นเหมือนกับ Devil นะ มีหางนะครับ นี่ แล้วมีปีกด้วยนะ ก็เป็นกอง kick กับ snare ใช่ไหม เอ่อ Cracker Cracker ก็ อ่า เป็น hi-hat ครับ อืม เพลงค่อนข้างจะเร็วน้องๆ อ่ะ Funbot โอเค Funbot ก็จะเป็นเสียงคล้ายๆกับ เสียง clap นะครับ แล้วก็มีกลองด้วยนะ อ่า เวเนเรีย เวเนเรียก็น่ารักนะเนี่ย อืม เวเนเรียก็มาเขย่าเป็น percussion นะครับ โอเค เพลงค่อนข้างเร็ว อ่ะ ประมาณนี้นะครับสำหรับ beat นะ อ่า ถัดไป เอ่อ เอฟเฟกต์ครับ เกล อืม ไอ้เกลนี่เหมือนเป็นเสียงเบสแบบเบสจริงๆเลยนะ อืม ดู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  เบสมาเป็นเม็ดๆเลยนะครับ <laughs> โอเค เอ่อ บรัดครับ ดูซิจะเป็นยังไงวะ บรัด อ่ะ เฮ้ย เพลงมันออกค่อนข้างจะสนุกนะ อืม ม็อดนี้ก็อย่างที่บอกครับ เป็นม็อดแรกของน้องเขาด้วยนะครับ คือทำได้ขนาดนี้ก็ถือว่าเก่งแล้วนะ อืม เรายังทำไม่ได้เลย <laughs> เอ่อ ตัวถัดไป เอ่อ กาโนด อืม ดูสิ อืม กาโนดก็ เรื่องไม่เต็มหน้านะเนี่ย หน้ากากไม่เต็ม <laughs> อืม เอ่อ ถัดไป โอแว็กซ์ครับ อ่า ก็มาตีฉาบตีแชร์ของเขานะ อืม สกายล่ะ อืม โอเค ประมาณนี้ครับ เพลงสนุกดีนะน้องๆ เอาละเมโลดี้สิ เอ่อ เริ่มจากมิสเตอร์ซันนะ อ้าว มิสเตอร์ซัน นิ่งอย่างเลยวะ นะ เออ โอเค ก็เป็นแบบเปียโนนะครับ รัวๆนะ อ่า เดอะเพอร์อ่ะ ดูที่มังกรของเราจะเป็นยังไง เฮ้ย เพลงสนุก น้องๆ เมโลดี้แบบสดใสครับ มิสเตอร์ทรี ยังไงเอ่ย มิสเตอร์ทรี ขยับได้ไหม อ่า มิสเตอร์ทรี ขยับแล้วอ่ะ อ่า โอเค น่ารักนะ มิสเตอร์ทรี อืม ก็เป็นลาย เฮ้ย เราชอบลายนี้นะ มันเป็นคีย์บอร์ดแบบ คีย์บอร์ดไฟฟ้านะ เป็นเสียง synth นะครับ อืม sound สังเคราะห์ขึ้นมานะ อ่ะ และไซมอนนะ ดูสิ อ่า ไซมอนก็เป็นเสียงแปดบิตนะ อ่า ไซมอนประมาณนี้นะครับ แล้วก็คุณเทอร์เนอร์ ดูซิยังไงคุณเทอร์เนอร์ อืม โอเค สดใสฮะ นี่ฮะ โอ้ สวยงาม สวยงาม นี่ก็เป็นเสียงของเมโลดี้นะครับผม อ่า ประมาณนี้ครับผม เอาละครับ เรามาต่อกันที่เสียง voice นะเริ่มจาก มิสเตอร์ Fun Computer ครับ อ่ะ Spfundi อ๋อ ก็ชวนมาเล่นสนุกกันกะมาเล่นเกมด้วยกันอะไรประมาณนี้นะ อ่า มิสเตอร์ Fun นะครับ ก็ ต่อไปเบนด้าปั๊บ อืม เบนด้าก็ มาร้องเฮ่เฮ่นะ เสียงเด็กๆนะครับเบนด้า อืม เสียงเด็กมาก และพิงกี้ครับ อืม เฮ้ย เราชอบเสียงพิงกี้ว่ะ น้องๆ เสียงมันน่ารักแล้วก็สดใสมากเลยครับ เนี้ย โอ้ อันนี้ อันนี้ทำให้เพลงดีขึ้นว่ะ แล้วก็ เจวินซะ อ่า เจวินก็เหมือนเป็นเสียงประสานของพิงกี้นะ นี่ฮะ ประมาณนี้นะ เสียงคล้ายๆกับเป็นเสียง เอ่อ คีย์บอร์ดนะ อืม โอเค เอ่อ จะบอกว่าก่อนหน้านี้มันไม่มี mod horror นะครับ แต่การอัปเดตครั้งนี้นะครับ จะทำให้มันมี <laughs> เรา เรา spoil นิดๆนะ อ่ะ เรายังไม่เอา black ลงนะครับ อ่ะ เรามีตัวละครพิเศษอยู่สองตัวนะครับ ด้านบนนะ ตัวที่หนึ่งเนี่ยเป็น โอ ซี ของน้องเขาเองนะ ลองดูซิว่าน้องเขาทำแบบไหนนะครับ อืม โอเค เสียงเหมือนไซโลโฟนอะเนาะ ไอ้เคาะคล้ายๆระนาดนะครับ อืม ก็น่ารักดี แล้วตัวนี้ล่ะ อะไรเอ่ย อ้าว อันนี้มัน คุณเทนเนอร์ไม่ใช่เหรอ อ้าว ทำไมมาทำเสียงคล้ายๆกับโอแวกวะ เดี๋ยวนะ ทำไมมาอยู่ตรงเนี้ย เฮ้ย พวก พวกแกสองคน มีความเกี่ยวข้องอะไรเหรอ ฮะ ไอหมอนี่ติดดาว ไอหมอนี่โดนลดยศหรือเปล่า เออ โอเค ประมาณนี้ครับ ตัว special เดี๋ยวพี่จิ๊บขออนุญาตนะครับ ทำการ Mix Daytime นะ ให้น้องๆดูนะครับว่ารวมๆแล้วเนี่ย เพลงในตอน Daytime จะสนุกสดใสร่าเริงแค่ไหน ไปดูกันเลยครับ โอเคครับน้องๆ พี่จิ๊บก็ mix ประมาณนี้ครับกับเอ่อ Daytime นะครับของ Spfundi ศูนย์จุดหกศูนย์ นะ ก็น่ารักมากเลยนะครับ เอ่อ เพลงก็ออกแนวคล้ายๆกับเป็นแบบ แปดบิตอะไรประมาณนี้นะ เออ สนุกดีนะครับผม ตัวละครก็ค่อนข้างจะแบบมีสไตล์เป็นของตัวเองนะ เออ น่ารักดีนะครับผม เอาละโอเค Daytime ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวเราลองไปดูนะว่าหลังจากที่เขาอัปเดตเลยนะครับ เขาได้รับ เอ่อ คำขอมาจากน้องนะว่าให้ทำ เอ่อ Dark Mode นะครับ ซึ่ง เอ่อ นั่นแหละ ตอนแรกเนี่ยที่ทำเนี่ยน้องเขาไม่ได้ทำแบบ Horror นะ เดี๋ยวเราลองดูซิว่าน้องเขาจะทำ Horror เอาใจเพื่อนๆหรือเปล่านะ ดูซิ เอาละ มิสเตอร์แบ็คฮะ มาหน่อย เฮ้ เอาเลยครับ <laughs> แล้วดูดิ มัน horror ตรงไหน เออ เหมือนงานปาร์ตี้นะ งานปาร์ตี้หลังบ้านเนี่ย มีการติดไฟนะครับ เออ มิสเตอร์แบ็คออกไปก่อน ดูซิว่ามันจะ horror ไหมนะครับ คือน้องเขาแบบสไตล์น่ารักอยู่แล้วนะ ไม่แน่ใจว่ามันจะ horror ไหมนะ ว่าแล้วเชียว อ่ะ horror ไหมว่า เอ่อ โอเลน เลดดี้ ทรัคเกอร์ เอ่อ ฟันบอร์ด เวเนเรียฮะ อ่ะ ให้เสียงคล้ายๆกับ horror mode นะ ใน Sprunki ธรรมดานะครับ อืม โอเค และทุกคนก็นิ่งครับ และไม่มีการเป็น horror ด้วยนะ เออ อ่ะ เอ่อ ต่อไป เอฟเฟกต์ดูสิ เกร บรัด อืม พี่คิดว่าไม่น่าใช่ horror <laughs> ดูหมวกมันดิ อ่า กาโนดฮะ มันยังยิ้มอยู่นะ โอแว็กซ์ สกาย ดูสิ จะเป็นยังไงเอ่ย อ่า เหมือนการสังสรรค์กันยามเย็นมากกว่านะพี่ พี่คิดว่าเพลงอ่ะ มัน horror ตรงไหน อืม โอเค ประมาณนี้ครับผม อ่า โอเคครับ เดี๋ยวเราลองมาดูกันต่อนะ เริ่มตั้งแต่มิสเตอร์ซันครับ เฮ้ย น่ารัก โอ้ เฮ้ย เพลงออกเหมือนคล้ายๆกับ สปังเกตเลยนะ เออ แล้วเดอะเพอร์อะ อืม คล้ายกับสปังเกตขึ้นมาอีกแล้วฮะ เอ่อ มิสเตอร์ทรี ดูสิ โอ้โห มิสเตอร์ทรี รอบตัวเลยว่ะ อ่า อันนี้ของแท้ครับ มีการติดไฟล้อมรอบยังกับต้นคริสต์มาสนะ อ่ะ ไซมอนล่ะ ดูซิ ไซมอนจะร้องยังไงเอ่ย อือหือ หนักแล้ว หนักแล้ว เมโลดี้มัน คีย์มันเริ่มแปลกๆ น้องๆ เอ่อ เทอร์เนอร์ ดูสิ โอ้โห คุณเทอร์เนอร์เสียงเบามากครับ ขอฟังหน่อย อื้อหือ น้องเขาทำคีย์เพลงแปลกว่ะ เออ อ่ะ ประมาณนี้ครับสำหรับเมโลดี้นะ เอาล่ะ และสุดท้ายนะครับ เรามาฟัง Voice กันนะ มิสเตอร์ Fun Computer อ้าว still not finished yet ยังไม่เสร็จดี เวรกรรม <laughs> เออ สงสัยเรามาเร็วไปหน่อยมั้ง <laughs> เพนด้าฮะ เออ พี่จิ๊บน่าจะมาอัปเดตเร็วไปนิดนึงนะ เพิ่งสี่ชั่วโมงนะครับ อัปเดตนะ ก็เลยน่าจะยังไม่เสร็จนะครับ อ่ะ พิงกี้ ดูสิ ยังไงเอ่ย อืม โอเค เสียงเพลงก็ออกแนวหลอนๆนิดๆนะครับ แต่ยังมีแอบใส่ความสดใสอยู่นะ แล้วก็เจวินฮะ อืม เป็นการร้องเสียงประสานนะ ระหว่างเจวินส์นะครับ กับพิงกี้นะ อืม เพราะดีฮะ และสุดท้ายครับ คนนี้ครับ มิสเตอร์แบล็คฮะ ผู้นำเรามาที่งานปาร์ตี้แห่งนี้นะ อ่า โอเค และนี่ก็คือโหมด Horror นะครับ เอ่อ เสียง voice นะ นี่ครับ เสียงร้องครับทุกคน เยี่ยมมาก อืม ยังไม่ได้ทำแอนิเมชันเลยมาเร็วจัด โอเค ตัว special สองตัวครับ เอ่อ โอ ซี นะครับ โอ ซี ของน้องครับ อืม โอเค เมโลดี้ก็ค่อนข้างน่ากลัวนะครับ แต่ว่าน้องเขาก็จิ๊บคิดว่าทำสั้นไปนิดนึงนะ เออ และคนนี้ครับ ญาติของคุณเทอร์เนอร์นะ เทอร์เนอร์จูเนียร์นะคนนี้ อืม มาถึงก็ยิงปืนเลยว่ะ เออ <laughs> โอเค ประมาณนี้ครับ เราก็ได้ทำทั้งหมดนะครับ ตัวละครในส่วนของ Horror นะ เดี๋ยวลอง mix ดูนะครับว่าพี่จิ๊บจะ mix ออกมาเป็นยังไงฮะ โอเคครับน้องๆพี่จิ๊บก็ mix ประมาณนี้นะครับ โอ้โหสำหรับ mod นี้ครับเอ่อ Spfundi นะครับ อัปเกรดแล้วนะ ศูนย์จุดหกศูนย์ นะครับผม ซึ่งก็เหลืออีกนิดนึงนะ รู้สึกว่าเขายังทำไม่เสร็จดีนะครับผม อ่ะ ตัวนี้ก็ยังทำไม่เสร็จใช่ไหม เอาล่ะ แต่ว่าเราก็ mix ออกมาให้น้องๆดูกันครับ เพราะว่าน้องๆขอมานะครับ ก็เป็น mod อีก mod หนึ่งที่น่ารัก แล้วก็เป็น เอฟ ซี ของ Sprunki ที่ทำนะครับผม เป็น mod แรกด้วยนะของเขานะครับผม เอาละคลิปนี้ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง PJibgamer ไว้ด้วยนะครับ จะมี mod เกม Sprunki นะครับ Incredibox ต่างๆนะ ฝากแนะนำกันด้วยนะครับผม สำหรับน้องๆนะครับ ท่านใดที่คอมเมนต์หรือว่าเอ่อส่ง donate ให้พี่จิ๊บนะ ก็เดี๋ยวยังไงดี ถ้าน้องมีอะไรนะครับที่อยากให้พี่จิ๊บทำให้นะ ก็แจ้งได้นะครับผม พี่จิ๊บจะทำให้ทันทีเลยนะครับ รัดคิวนะ <laughs> โอเค ประมาณนี้นะครับ ลากันไปก่อนแล้วนะครับ สวัสดีจ้า บ๊ายบายครับ น่ารักมาก mod นี้